ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ครับ
มีคุณผู้ชมส่งเรื่องร้องเรียนมายังทีมข่าวช่องวันครับแชมป์บอกว่าตอนนี้ขโมยขโจรชุกชุมจริงๆในพื้นที่บางบัวทองดังนั้นคุณตำรวจโรงพักบางบัวทองครับจับโจรให้ได้หน่อยจุดเกิดเหตุล่าสุดครับเป็นโครงการบ้านเอื้ออาทรเป็นโครงการบ้านเอื้ออาทรบางบัวทอง2อยู่ในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนี่คือหลักฐานคนร้ายใส่เสื้อสีหวานแต่ก่อการที่เป็นบาปมหันต์ครับ มาขโมยลักเล็กขโมยน้อยเอาของชาวบ้านเข้าไปคนหนึ่งใส่เสื้อเหลืองลายการ์ตูนอีกคนหนึ่งชมพูหวานเลยครับ
อืม
แบ่งงานกันดิบดี เธอดูต้นทางเดี๋ยวฉันไปดูว่ามันขโมยอะไรได้บ้าง
เออ
ห้องไหนที่ไม่มีคนที่เงียบๆเขาจะงัดห้องนั้นครับหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่าวันนั้นห้องของเขาเนี่ยเกือบไปแล้วโชคดีว่าห้องข้างๆเปิดประตูดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมาพอดีไอ้คนร้ายก็เลยไหวตัวหนีไปก่อนฟังเพิ่มเติมครับ
สรุปแล้วเขาไม่ได้อะไร แต่ก็งัดของของเราไปนี่แหละเหมือนเขาจะเข้าแต่ก็ เขาตกใจห้องข้างๆที่ยังไม่ได้นอนอยู่เขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็ไปหลังจากไปห้องเราออกจากห้องเราแล้วคิดว่าน่าจะเป็นตึก8อีกห้องหนึ่งเป็นห้องเบอร์2น้องเขามาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าห้องผมก็โดนงัดแต่ผมเมาไม่รู้เรื่องอยู่ในห้องนอนอยู่ในห้องแต่ผมคล้องกุญแจไว้กุญแจผมก็โดนงัดเขาก็เอากุญแจของเขาอะดอกใหญ่ของหนูอีกไม่ให้เขาดูเขาก็ถ่ายรูปไว้ว่าเอ้ยมันคงตกใจอะมันทิ้งทั้งรองเท้าและกระเป๋าเครื่องมืออะค่ะแล้วมีกุญแจของหนู2ดอกคิดว่ามันคงมาจากออกจากห้องหนูปุ๊บมันก็คงไปตึก8เลย
ห้องนี้ยังโชคดี
ครับ
ว่าคนร้ายยังไม่ได้อะไรไปแต่ห้องที่เธอเล่าว่าเมาหลับคนร้ายเข้ามาขโมยขณะที่หลับอยู่เนี่ยโอ้โหอันนั้นนี่มันเจ็บปวดนะแชมป์คุณผู้ชมครับ
อา
หลายครั้งที่ถูกขโมยมีผู้เสียหายไม่ต่ำกว่า10คนนะฮะ
โอ้โฮ
ทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปคืออะไรรู้ไหมครับ มันเอาตั้งแต่รองเท้า
ครับ
ข้าวสาร เครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
เงิน แล้วรถเนี่ยมันเอาทุกขนาดไล่มาตั้งแต่อะไรจักรยานมอเตอร์ไซค์รถยนต์เอาทุกอย่างที่ขวางหน้าและนี่คือผู้เสียหายอีกหนึ่งคนครับ
เออ
กล้องวงจรปิดบนชั้นไม่มีครับ ไม่มีกล้องวงจรปิดแต่ทุกวันนี้ผมติดแล้วตัวส่วนตัวผมเองอะทางตำรวจเขาเปิดกล้องวงจรปิดแล้วว่า เห็นคนถือโทรทัศน์ลงไป ที่ตึกผมนะครับ แล้วก็นั่งแท็กซี่ทะเบียนนี้ทะเบียนนี้มีข้อมูลที่ตำรวจมาแล้วครับ
ชาวบ้านต้องแก้ปัญหากันเองด้วยการลงขันลงเงินไปซื้อกล้องมาติดป้องกันโจรหรือจับโจรเอาเป็นหลักฐานส่งให้ตำรวจโรงพักบางบัวทองดังนั้นหน้าที่คุณตำรวจช่วยรับไม้ต่อหน่อยนะครับคือจับคนร้ายให้ได้เพราะต้องบอกคนร้ายให้รู้ว่านี่คือบ้านคนไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อไม่ใช่ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เอะอะขาดอะไรก็จะมาเอาของคนอื่นเขาไปเป็นของตัวเองแบบนี้ไม่ถูกฮะ
อืม ครับ อืม อืม ครับน่าเห็นใจนะยังจับไม่ได้
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ